สวัสดีวันสงกรานต์ สวัสดีวันปีใหม่ไทยจ้า พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้ มื้อนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนโซนข้างล่างจ้าพี่น้อง ช่วงเช้าๆ ไปเบิ่งว่าในช่วงนี้แม่ลำไพมีหยังไว้กินแหน่ ไว้ขายแหน่จ้าพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็ปล่อยๆ สวนแหน่จักหน่อยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ รอโอกาสรอจังหวะหลังสงกรานต์ ดาวเรืองบ่แม่นแค่เอาไว้บูชา แล้วก็ไว้สวยงามเด้อจ้าพี่น้อง ดาวเรืองนี่คือมีประโยชน์หลากหลายเลยจ้าพี่น้อง มีประโยชน์หลากหลายเลย ดอกสามารถเป็นสมุนไพร เป็นชาชงได้ แล้วก็สามารถขับไล่แมลงได้เป็นบางอย่างจ้าพี่น้อง สามารถขับไล่แมลงได้ มะเขือกำลังสิฟื้นจ้าพี่น้อง ยังบ่ทันได้ให้ปุ๋ยอยู่จ้าพี่น้อง บ่ทันมีปุ๋ยมาใส่อยู่ <laughs> เดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งแปลงข้างล่างกันบ้างจ้าพี่น้อง แปลงข้างล่างแม่ลำไพก็จะปลูกแบบผสมผสานจ้ะ ก็จะมีข้าวโพด มีฟักทอง พริก มะเขือ ปลูกไว้กินจ้าพี่น้อง บ่ปลูกไว้หลาย ปลูกไว้อย่างละแค่นี้แหละจ้าพี่น้อง เพราะว่าพื้นที่บ่หลาย คือเฮาก็จัดสรรพื้นที่จ้าพี่น้อง จัดสรรแบ่งปันพื้นที่ ปลูกแบบผสมผสานจ้า ในแปลงเดียวกันของเฮาก็สิมีหลากหลายอย่างชนิด มะเขือเทศ มะเขือ ถั่ว ฟักทอง หลายๆ อย่างจ้าพี่น้อง ปลูกแบบผสมผสานให้เพิ่นอยู่นำกันนี่แหละ แม่ลำไพเคยปลูกมาแบบนี้มันก็ได้ผลดีอยู่จ้าพี่น้อง เพราะว่าพื้นที่เฮาบ่หลายจ้าพี่น้อง พื้นที่เฮาบ่หลาย เฮาก็ปลูกแบบผสมผสานปนเปเฮฮากันไป ปลูกไว้อยู่ไว้กิน ปลูกสร้างแหล่งอาหารไว้อยู่ไว้กิน ไว้กินเจ้าของเองจ้า มันเหลือกินเฮาค่อยไปขายจ้าพี่น้อง อันนี้เฮาเหลือกินเฮาค่อยไปขาย บ่ได้เน้นว่าปลูกแล้วสิได้ขายอย่างเดียวเนาะจ้าพี่น้องเนาะ พื้นที่น้อยๆ แต่ว่าเฮาก็จัดสรรปลูกให้มีหลากหลาย หลายสิ่งหลายอย่าง เพราะว่าเฮาจะบ่ได้ซื้อกินจักอย่างจ้าพี่น้อง เฮาจะได้มีกินทุกสิ่งทุกอย่าง ปลูกแบบประหยัดพื้นที่จ้าพี่น้อง ปลูกแบบประหยัดพื้นที่ ก็ปลูกแบบผสมผสาน แต่ก็ว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ช่วงนี้แม่ลำไพก็จะงดเก็บพริกจ้าพี่น้อง งดเก็บพริกไปก่อน น่าจะหลังสงกรานต์เนาะจ้าพี่น้องเนาะ หรือว่าบางเทื่อก็น่าจะเอาไว้เก็บช่วงคนสิลงนาจ้าพี่น้อง เว้าง่ายๆ ก็คือช่วงนั้นก็คือพริกจะเป็นราคามากจ้าพี่น้อง ขายดีขายง่ายพร้อม เพราะว่าพริกนี่ ถึงเฮาบ่เก็บเพิ่นก็บ่ได้เสียหายอิหยังเนาะจ้าพี่น้องเนาะ รอให้เพิ่นสุกจ้า รอให้เพิ่นสุก เก็บหน่วยสุกก็ได้ขายดีไปอีกแบบหนึ่งจ้าพี่น้อง เก็บหน่วยสุกก็ได้ขายดีไปอีกแบบ เพราะว่าร้านค้าร้านส้มตำร้านเฮ็ดอาหารเพิ่นก็ชอบหน่วยสุกเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็คือรอได้จ้าพี่น้อง บ่เป็นหยัง พริกเฮาสามารถไว้เก็บหน่วยสุกก็ได้ ไว้แปรรูปก็ได้เนาะจ้าพี่น้อง บ่ต้องห่วง บ่ต้องกังวลเรื่องจะเสียหาย ถั่วแม่ลำไพก็จะปลูกรอบละซองจ้ะพี่น้อง รอบละซอง ปลูกพอได้อยู่ได้กินจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแม่ลำไพก็บ่ค่อยกินดอกปานใดดอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้ามันมีเฮาก็บ่ค่อยกินดอก ก็กินก็บ่ทันจ้ะพี่น้อง กินบ่ทัน กินบ่เบิด ปลูกแค่นี้เทื่อละซองกินบ่เบิดจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพเพาะต้นกล้าไว้เยอะแยะมากมาย พริก มะเขือ พวกถั่วพู ม่วง หลายอย่างจ้ะ มะเขือเทศแม่ลำไพก็เพาะไว้หลายจ้ะพี่น้อง เพาะไว้หลาย ก็จะลงโซนนี้ล่ะจ้ะพี่น้องนี่ โซนพื้นที่เหลือเล็กๆน้อยๆนี่ล่ะ จะรื้อไอ้พวกหัวกะเพรา กะเพรา โหระพา แมงลักออก จะเอาลงหลังสงกรานต์ จะเอาพวกไม้เลื่อยมาลงจ้ะพี่น้อง เฮ็ดไม้เลื่อยมาลงแล้วก็ทำซุ้ม แม่ลำไพเพาะไว้ก็มีสองสายพันธุ์ ก็คือสีม่วงจ้ะพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นสีม่วง สีม่วงแล้วก็เป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศ เขาเอิ้นท้าวแสนปมจ้ะพี่น้อง ที่เป็นกระปุมกระปิ่มนั่นล่ะ เกิดดีดีจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพเพาะไว้สองสายพันธุ์ เดี๋ยวจะเอาลงมาเพาะเพิ่ม ให้ได้หลากหลายสายพันธุ์อย่างชนิดเลย มะเขือเทศเริ่มขายง่ายจ้ะพี่น้อง เริ่มขายง่าย เริ่มขายดี เริ่มจะบ่มีขายแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นมะเขือ ตัวนี้คือแม่ลำไพจะบ่เก็บขายจ้ะพี่น้อง จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูก ปลูกไปเรื่อยๆ แล้วก็ไว้ขยายพันธุ์ในปีหน้าเนาะ ไว้ขยายพันธุ์แบ่งปันพี่น้องช่วงสิลง เพราะว่าช่วงนี้พี่น้องหลายคนเพิ่นก็ว่าปลูกบ่ได้ บ่ได้ผล แต่ว่าแม่ลำไพก็ปลูกตลอดปีคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง ปลูกตลอดปีคือเก่า ปลูกมะเขือเทศ แม่ลำไพว่าหน้าฝนเพิ่นยิ่งปลูกง่ายจ้ะพี่น้อง แต่สิ่งที่เฮาสิได้รักษาดูแล สิ่งที่เฮาได้ป้องกันก็คือพวกแมลงวันทองแค่นั้นล่ะจ้ะพี่น้อง สำหรับพวกพริกพวกมะเขือเทศ โดยเฉพาะพวกนี้ แต่พี่น้องเอฟซีถามแม่ลำไพมาว่าวิธีป้องกันหนอนแมลงต่างๆ แม่ลำไพก็มีอยู่ในคลิปเก่าเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับแมลงแต่ละชนิดหรือว่าหนอนอีหยังต่างๆ ก็มีอยู่ในคลิปเก่า สามารถไปค้นแล้วก็ไปย้อนหาเบิ่งได้เด้อจ้าพี่น้อง สามารถไปย้อนหาไปค้นหาเบิ่งเด้อ สำหรับป้องกันแมลงต่างๆ แต่ว่าถามว่าพี่น้องเอฟซีถามแม่ลำไพมาว่า บ่มีหนอนบ่มีแมลงติ ช่วงนี้แดดร้อนแดดจัดจ้ะพี่น้อง แดดร้อนแดดจัด ช่วงที่ผ่านๆ มาแมลงเขาบ่ระบาดจ้ะพี่น้อง เขาก็ตายคือกันจ้ะพี่น้อง เขาออกมาบ่ได้ เขาก็ร้อนแล้วเขาก็ตายคือกัน จะบ่ค่อยมีพวกหนอนพวกแมลงต่างๆ จ้ะพี่น้อง ปลูกไปเรื่อยๆ จ้ะ ปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกทุกสิ่งทุกอย่าง ปลูกไปเรื่อยๆ ผักขะแยงนี่ คือสงกรานต์แล้วแม่ลำไพก็จะได้ตัดให้พี่น้องเอฟซีที่สั่งจองไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ น่าจะหลังสงกรานต์ บ่อตรงนี้แม่ลำไพว่าจะรื้อหนีจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง <laughs> เพราะว่าลูกบักตูมจ้ะพี่น้อง พุ้น ลูกบักตูมหล่นลงมา ตุบตับตุบตับ แม่ลำไพมาใกล้บ่ได้เลยจ้ะพี่น้อง ย้านจ้ะ ย้านตกลงมาใส่หัวนี่ พุ้นน่ะ หลายคักจ้ะพี่น้อง ดกคัก อยู่ใต้ต้นตูมจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพก็เลยย้านเลยบ่กล้ามา เดี๋ยวแม่ลำไพจะรื้อบ่ออกหนีจากตรงนี้ซะก่อน ถอยทัพซะก่อนจ้ะพี่น้อง รอให้ตูมเขาหล่นเบิดซะก่อน เฮาจั่งค่อยมาบูรณะใหม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ส่วนนี้จะเป็นพริก ส่วนมากจะเป็นพริกยาวจ้ะพี่น้อง พริกยาว พริกหยวกประมาณนี้ล่ะ พริกบ่เผ็ดจ้ะพี่น้อง บรอกโคลีก็ได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง พอได้กินได้อยากอยู่จ้ะ พอได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง เป็นดอกอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ปลูกหน้านี่ แต่ว่าพวกหนอนพวกแมลง หลายๆ คนเอฟซีก็กังวลเรื่องหนอนเรื่องแมลงเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเป็นนอกฤดูเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าช่วงที่แม่ลำไพปลูกอยู่นี่คือเพิ่นอากาศร้อนจ้ะพี่น้อง เพิ่นแดดจัด เพิ่นอากาศร้อน เพิ่นก็เลยบ่มีจ้ะพี่น้อง บ่มีพวกหนอนพวกแมลงปานใด แต่ว่าเริ่มสังเกตเห็นว่าเพิ่นฟักออกมาแล้วมีหลาย แม่ลำไพก็เก็บใต้ใบ แม่ลำไพก็สิเก็บใบออกไปให้ไก่กิน ก็คือแล้วไปจ้ะพี่น้อง กำจัดแบบนี้ก็คือแล้วไป และอีกอย่างหนึ่งที่ว่าขาดบ่ได้ก็คือมะละกอเด้อจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพปลูกมะละกอไว้เกือบ ไว้เยอะเลยจ้ะพี่น้อง 20 ถึง 30 40 ต้นเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้แม่ลำไพจะได้ขายทั้งปี คือมะละกอ บางส่วนที่แม่ลำไพปลูกตั้งแต่ช่วงเดือนกันยาแม่ลำไพก็ได้ขายไปแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ได้ขายได้กินไปแล้ว เป็นรุ่นๆ ไปจ้ะพี่น้อง ปลูกไปเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ มาเป็นไอเดีย เป็นแนวทาง เป็นแรงจูงใจ แรงบันดาลใจให้พี่น้องป้องปาย อยากทำเกษตรและมือใหม่เบิ่งไปเป็นแรงบันดาลใจเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ แม่ลำไพก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้า สุขสวัสดีจงเป็นของพี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีปีใหม่ไทยเด้อจ้าพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ